โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy นะครับคุณผู้ชมครับก็ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เรามาอยู่กับเกมอายที่ไม่ปกติอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือ อาจจะมีบางคนที่รู้นะครับ แล้วก็บางคนที่ไม่รู้นะครับ ก็อย่างว่านะ แต่รู้สึกว่าวันนี้เราไม่ได้มากับผีที่ผิดปกติอย่างเดียวนะครับ เรามากับแขกรับเชิญคนหนึ่ง ไหน แขกรับเชิญคนนี้คือใคร ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คือคือคือท่านท่านมาได้ไง อันนี้คือแขกรับเชิญของเราอีกคนหนึ่งใช่ไหม ผมไม่รู้ เฮ้ยนั่นไง อันนี้คือใครเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือคนที่
กูไม่รู้ ใครจะไปรู้อ่ะ ผมไม่รู้ คุณรู้ไหมล่ะ
เฮ้ยคุณผู้ชมครับ คนที่รู้เนี่ยมาอยู่ในเกมนี้ได้ไงไม่รู้นะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เออ เมื่อกี้มันขึ้นไปชั้นไหนนะ ตอนนี้เรามีอายทั้งหมดกี่ดวงเอ่ย ผมไม่รู้ ไอ้ห่ามก็ดูหน้าจอฝั่งซ้ายดิ เออ แต่ก็พูดออกมาลอยๆเว้ย เออ เป็นประโยคคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบอ่ะนึกออกไหม เออ นึกออกไหมเนี่ยถามจริง ผมไม่รู้ มึงรู้เหี้ยอะไรบ้าง เฮ้ย มาแล้วครับ เออ คนที่รู้มาแล้ว นายคือคนที่รู้ใช่ไหม ใช่ เออ คุณรู้หรือไม่ ไม่รู้ กูยังไม่ทันถามเลยไอเวนหุบปากไปดิ เออ ไอแขกรับเชิญคนนี้นี่ ผมว่าเราจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ เพื่อที่เก็บถุงเพิ่มเติมนะ จริงๆ เมื่อกี้เราอยู่ชั้นล่างแล้วเก็บได้เนาะ เออ แต่คือแบบผมดันแบบดัดจริตไงน้องๆ เราเข้าห้องไหนดีวะ ผมไม่รู้ มึงหุบปากดิ มันลงแล้วครับคุณผู้ชม คนที่รู้นั้นได้ลงไปแล้วนะ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้มัน เฮ้ย อันนี้คือแบบสายหน้าแบบนี้แปลว่า ไม่รู้ จ้ะ เออ เฮ้ย กูไม่รู้ กูรู้หรือเปล่า หรือกูไม่รู้นะ เฮ้ย สรุปกูรู้หรือเปล่านะ โย่ what's up นายเป็นอะไรน่ะ ผมไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ คนที่รู้ได้เดินมาตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม จะล่อมันมาตรงนี้นะครับ เข้าห้องนี้แล้วผมก็จะออกไปอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่คือแผนของเรา เนาะ ใช่ไหมมิสเตอร์รู้ โอเค เนี่ยแหละ แบบนี้แหละ เป็นไง เป็นไง โอ้โห แล้วนั่นก็คือประตูผ่าน ใช่มิ ผมไม่รู้ โอเคครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะ ก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไป ผมไม่รู้ เออ รู้แล้ว มายันท้ายคลิปก็ไม่ไหวนะเว้ย เออ สำหรับวันนี้นะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ แล้วคลิปนี้ก็สอนให้ทุกคนรู้ว่า ไม่รู้